สวัสดีครับเอ่อวันนี้ผมจะมาสอนการตัดต่อแทรก ภาพและวิดีโอนะครับ เอ่อก่อนอื่นก็ดับเบิลคลิก โปรแกรม Camtasia Studio แปด นะครับ ให้ใช้ฟรี สามสิบ วันครับ ให้คลิก Finish ครับ เสร็จแล้วก็คลิก Close ตรงนี้ไปครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงเหลืองๆนี้นะครับ เอ่อก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ต้องคลิกตรงนี้นะทำเป็นนามสกุล เอ วี ไอ นะครับ คลิก Tool นะครับ ผมจะใช้เป็น เอ วี ไอ นะครับ แล้วคลิก Option ตรงนี้นะครับ พอคลิก Option ตรงนี้ก็จะ มีให้เปลี่ยนนามสกุลนะครับ Default มันมาเป็น CamRec นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นนามสกุล เอ วี ไอ นะครับ นามสกุล เอ วี ไอ ดีตรงที่ว่าเราสามารถดูใน Media Player ได้นะครับ หรือในโปรแกรม วี แอล ซี ได้นะครับ CamRec มันไม่สามารถดูใน Media Player ได้นะครับ จากนั้น เปลี่ยนนามสกุลนะครับ เป็น เอ วี ไอ ใช้สะดวกครับ จากนั้นก็ คลิกเหลืองๆนี้นะขึ้นมานะครับ คลิก Import Media ครับ เข้าไปเอาไฟล์วิดีโอที่จะตัดต่อมานะครับ ผมจะเอา ตรงนี้ครับสอน เอ วี อาร์ ดับเบิลคลิกครับ จากนั้นก็เข้าไปเอา ภาพมานะครับ ภาพที่จะเอามาใส่ นะครับ ดับเบิลคลิกครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาเสียงเข้ามาครับ เสียง เสียงก็ง่ายๆครับ เอาในตรงนี้นะครับ มีอยู่ใน Windows เจ็ด นะครับ ดับเบิลคลิกครับ เสร็จแล้วไม่ได้มาครบแล้วนะ ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งวิดีโอนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาครับ คลิก Add to Timeline ครับ ปึ๊บเลือกครับผมจะใช้ พันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันจะเปลืองพื้นที่นะครับ ตรงนี้ เปลืองพื้นที่จัดเก็บนะครับ ถ้าหกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบนี่ก็จะไม่เปลืองนะครับ แต่ว่า ความคมชัดก็จะสู้อันนี้ไม่ได้นะครับพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนอ่าการทำตรงนี้นะครับ อ่าดับเบิลคลิกครับ คลิกครับ อ่าจากนั้นก็หลังจากคลิกแล้วก็คลิกโอเคด้วยครับ ปึ๊บอ่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นอ่าผมก็จะคลิกแยกแยกภาพแยกเสียงก่อนนะครับ คลิกขวาครับ คลิก edit เอ่อคลิก separate นะครับ video and audio นะครับ คลิกครับ จากนั้นก็ เห็นไหมฮะคลิกแช่แล้วลากนะฮะคลิกแช่แล้วลากนะเห็นไหมมันจะไปด้วยกันนะครับ เวลาตัดมันก็จะปัดตัดคู่นะครับ อันนี้ อ่าผมจะทำการตัดคู่ให้ดูนะครับ ตัดด้วยกันเลยนะครับ อ่าจากนั้นก็คลิกไอ้เทาๆนี้ขึ้นมานะครับเราลากมานะครับ เห็นไหมครับ อ่าผมก็จะลดไอ้นี่หน่อยครับ เพื่อจะได้ตัดให้มันสั้นๆเลยนะครับ ง่ายต่อการตัดนะครับ แล้วคลิกสีเทาครับเลื่อนมาแค่ตรงนี้ครับ ผมจะเอาแค่ตรงนี้นะครับ เอาแค่ตรงนี้นะครับ ตัด เอาแค่ตรงนี้ ไอ้เขียวๆนี่ก็คือเส้นนี้นะครับ ถ้าเขียวก็เป็นเริ่มต้นนะครับ คลิกแดงครับ แดงก็คือจุดสิ้นสุดนะครับ ผมก็จะตัดอย่างนี้นะครับ ระดับนี้นะครับ อันนี้ก็คือขอบเขตในการตัดนะครับ เราสามารถเดี๋ยวนะ ขอบเขตในการตัดเพื่อให้เราดูว่าเดี๋ยวมัน double click ครับ double click ตรงนี้สีเทามันจะกลับมาอยู่ที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ เราเลื่อนให้มันยาวหน่อยครับ ผมจะทำว่าเอ่ออันนี้เขียวมันมีขอบเขตนะครับ อันนี้แดง เราเลื่อนอย่างนี้ครับ ขอบเขตในการตัดอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถดูได้ก่อนนะครับ โดยการคลิกตรงนี้ครับ นะ มันจะอยู่ในขอบเขตนะครับ ว่าเราจะเออว่าจะตัดตรงนี้จริงไหมนะ ถ้าไม่นั่นเราก็เลื่อนได้นะครับ เลื่อนต่อไปอีกหน่อยครับ แล้วก็คลิกครับนะฮะ นะเราสามารถเลื่อนออกไปยาวๆได้ครับ ค่อยๆเลื่อนนะ เราจะตัดคำว่า operation ทิ้งนะเราก็ตัดเลยนะทัดปุ๊บนะ เลื่อนมาตรงนี้เพื่อให้มันทำงานง่ายนะครับ แล้วเลื่อนมาตรงนี้เพื่อให้ตัดต่อง่ายนะครับอ่าโอเคครับ เสร็จแล้วโอเคนะครับอ่าผมจะตัดช่วงนี้นะครับ อ่าเลื่อนมา อ่าอ่าเวลาเลื่อนเลื่อนไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมเขียวมาเป็นเริ่มต้นนะ พอเราปล่อย พอเราปล่อยมันก็จะเป็นเขียวเริ่มต้นอ่าเห็นไหมเอาแดงมาเห็นไหม พอเราปล่อยมันก็เป็นเขียวนะแดงเราสามารถเป็นลูกเล่นนะครับ อันนี้ เพื่อให้สะดวกง่ายดายนะครับอ่าผมจะตัดตรงนี้นะครับ ผมจะตัดประมาณนี้นะครับ อ่าเพื่อง่ายๆต่อการใช้งาน ในการประหยัดเวลานะครับจากนั้นคลิกคัดครับปุ๊บเห็นไหมตัดคู่นะฮะเหลือนิดเดียวนะครับ นะครับเหลือแค่นิดเดียวเองนะ ตัดไปแล้วโอ้โหเยอะแยะเลย เสร็จแล้วเมื่อเราตัดตัดเสร็จนะอันนี้ตัดคู่นะครับ ทีนี้ผมจะตัดเฉพาะเสียงทำยังไงครับ ก็คลิกตรงนี้ครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มล็อก คลิกครั้งหนึ่งล็อก คลิกครั้งหนึ่งก็ unlock นะครับ อ่ามันจะเป็นเส้นสี
เออ
มันเป็น
เออวะ
มันเป็นสีไอ้เฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับ
เออ เออละ
มันจะเป็นเส้นเฉียงเฉียงอย่างนี้ อ่า เส้นเฉียงเฉียงอย่างนี้นะครับ
เออ
ถ้าเป็นเส้นเฉียงเฉียงอย่างนี้ก็แสดงว่ามันล็อกไว้แล้วนะครับ เวลามันตัดมันจะไม่ตัดนะครับ
เออวะ
เราก็จะตัดเฉพาะเสียงนะครับ อ่า มันจะตัดแค่นี้นะครับ มันจะตัดแค่นี้ อ่า สมมตินะ จะตัดแค่นี้ โอเคครับ
น่าเบื่อ
ก็ตัดครับ ปึ๊บ เห็นไหมตัดแต่เสียง ภาพอยู่เฉยครับ อ่า คลิก unlock ขึ้นมาดูครับ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ทีนี้มันไม่เท่ากัน ถ้าไม่เท่ากันอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เรน render ไม่ผ่านครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเติมเสียงเข้าไปในนี้นะครับ ถ้าเราตัด วิธีเติมเสียงก็คลิก split ครับ split ก็คือผ่าครับปึ๊บเห็นไหมฮะ พอเราคลิก split เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีเส้นหยัก ตรงนี้นะครับ
หนึ่ง
รอยบากตรงนี้นะครับ
สองสาม
รอยบากตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็คลิกเลื่อนมานะครับเห็นไหม เห็นไหมพอเลื่อนมาเห็นไหมมันจะมีเส้นเหลืองปั๊บนะฮะเส้นเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ
มา
ถ้าอย่างนี้เราไป render ผ่านแล้วนะครับแต่ช่วงนี้มันก็จะว่างๆไว้นะครับ
แม่
ช่วงนี้มันก็จะว่างๆไว้นะครับ อ่าช่วงนี้มันจะว่างๆไว้ อ่าเสร็จแล้วยังไงครับ เสร็จแล้วเราก็จะเติมเสียงเข้าไปครับ หรือยังไม่เติมเสียงก็ว่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเติมเสียงให้ดูนะครับแล้วคลิก คลิกแช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมาครับ แล้วก็ปล่อยนะครับปุ๊บโอ้โหไกลเลยนะครับ ทีนี้เราคลิกต่อเข้ามานะครับ เป๊ะเห็นไหมพอแล้วต่อจะมีเส้นเหลืองครับ เดี๋ยวว่าผมต่อจะมีเส้นเหลืองนี้นะครับ เป๊ะเห็นไหม ไม่เท่ากันแล้วนะครับ นะอย่างนี้ก็ไม่ผ่านนะครับ อันนี้เราก็สามารถลดได้นะครับลดเพลงได้นะครับอ่าเดี๋ยวนะ เห็นไหม เพลงนี้เราไม่ต้องไปตัดนะครับเราเลื่อนมาอย่างนี้มันก็เป็นการตัดในตัวนะครับ นะมันก็ตัดเสียงไปแล้วนะ เราเลื่อนเข้ามา เอาแค่นี้พอนะเพลง อ่าเลื่อนเข้ามาครับเห็นไหม เห็นไหม ปึ๊บเห็นไหมเราสามารถเลื่อนอ่าเพิ่มได้ครับเราไม่ต้องไปตัดต่อนะตรงนี้เราเลื่อนเข้ามันก็ตัดในตัวเลื่อนขึ้นมาก็เพิ่มในตัวเลยครับเดี๋ยวเราลองคลิกอันนึงครับ ปึ๊บมันก็เป็นเส้นสีเหลือง เส้นเส้นสีเหลืองแสดงว่า render ผ่านแล้วนะครับเพราะมันเท่ากันแล้วครับ อ่าอันนี้ผมก็ต่อให้เห็นแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาต่อ ต่อภาพให้ดูนะครับเราก็คลิก คลิกไอ้นี่ไว้ก่อนล็อกภาพไว้ก่อนนะครับ ล็อกเสียงไว้ก่อนนะครับปึ๊บล็อกแล้วนะครับเป็นเส้น ทะแยงนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการ อ่าตัด อ่าไม่ตัดนะแทรกเลย แทรกภาพลงมาเลยครับ split ครับ ปุ๊บ อ่าที่ split นะครับเอาตรงไหนดีอ๋อ split อ๋อ split แล้วอ่า split ผ่าไปเรียบร้อยนะครับ อ๋อ หลังจากผ่าเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเห็นไหมเราสามารถเลื่อนออกได้นะเห็นไหม ถ้าเราตัดผิดเราก็ย้อนกลับได้ครับกดปึ๊บเห็นไหมย้อนกลับนะปึ๊บเห็นไหม ไม่มีรอยผ่าแล้วนะครับ นะคลิกย้อนกลับอันนี้ undo นะครับย้อนกลับ อันนี้ redo นะครับ ขึ้นย้อนขึ้นหน้าเห็นไหม ย้อนขึ้นหน้าเห็นไหมตัดแล้วนะเห็นไหมอันนี้ย้อนปุ่มนี้ย้อนกลับอ่ะย้อนเอ่อย้อนขึ้นหน้าอันนี้ย้อนย้อนย้อนกลับหลังนะครับคลิกครับ อ่า ตรงนี้หายไปแล้วนะครับ คลิกครั้งปุ๊บ คลิกเดินหน้าครับโอเคล็อกแล้ว เสร็จแล้วเราจะทำการผ่านะครับอ่าไม่จะผ่าตรงตรงช่วงไหนดีครับเอาช่วงนี้แล้วกันครับ เอาเป็นช่วง ช่วงนี้ก็แล้วกันโอเค จากนั้นคลิก split ครับตรงนี้นะครับตรงนี้ครับ split คลิกครับปุ๊บ อ่า หลังจากคลิกแล้วดูนะครับ อ่ามันแยกออกได้แล้วครับ มันก็แยกออกมาอย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะใส่ภาพลงไปนะครับ อ่าใส่ภาพก็ไม่ยากครับก็คลิกแช่ไว้ครับแล้วก็ลากลงมา แล้วก็ปล่อยตรงนี้ครับปุ๊บ อันนี้มันเล็กนิดเดียวครับมองไม่เห็นนะเราก็คลิกตรงนี้แช่ครับปึ๊บลากมาเลยครับ เห็นไหมอ้าวมาแล้วครับ นั้นเราก็ทำเป็นให้ลูกศรมันชี้ขึ้นชี้ลงนะชี้ไปสองทางนะครับเราเลื่อน เลื่อนมาเป๊ะโอเค นะ เสร็จแล้วก็อ้าวเราก็เลื่อนเล็กลงครับ เลื่อนเล็กลงเพื่อจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะโอเคเสร็จแล้วเราก็ เลื่อนอันนี้เข้ามาคลิกคลิกแช่แล้วก็ลากเข้ามาครับ ปึ๊บ นะครับ ภาพเราแค่ไหนก็ยืดได้นะครับ เราสามารถยืดภาพได้นะครับเลื่อนออกมายืดได้นะครับยืดภาพออกมาให้ยาวขนาดไหนก็ได้ครับเลือกภาพ ก็ได้นะครับ อืมเสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วก็ยังไงครับเสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้เลื่อนออกมานะครับ อ๋อนี่ล็อกไว้ครับ ตกลงก็จะได้มาลักษณะนี้แล้วนะครับเอ่อ งั้นผมก็กดล็อกอันนี้นะครับปุ๊บเห็นไหม ทีนี้ไม่เท่ากันไม่เท่ากันทีนี้เราก็ เอ่อทำยังไงครับอ่าแล้วก็คลิกอันนี้แช่ไว้ลากออกมานะครับลากมันเท่ากันก่อนครับเป๊ะอ่าเท่ากันแล้วนะครับ อันนี้ render ผ่านแล้วนะครับจากนั้นเราก็ยืดอันนี้ออกมาครับ ปุ๊บ จะไม่ยืดออกมาก็ได้ครับแต่มันจะไม่มีเสียงนะช่วงนี้ จะยืดออกมานะครับปุ๊บ ปุ๊บเห็นไหมโอเคไหม เสร็จแล้วนะครับอืมโอเค เสร็จแล้ว คราวนี้ก็ render ผ่านไหมครับลองคลิกตรงนี้นะครับ คลิกเห็นไหมเป็นเหลืองๆขึ้นมาตรงข้างหลังนี่ก็เป็นนำว่าเท่ากันผ่านแล้วนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัดต่อแทรกอ่าติดเดี๋ยวกันนะ อ่าดูภาพนะครับ เห็นไหมครับ ภาพเออลืมบอกไปนะครับไอ้ตรงนี้เราต้องทำเป็นภาพใหญ่ด้วยนะครับถ้าไม่ทำภาพใหญ่ ถ้าไม่ลากให้สุดนะ นะ มันสุดมันจะเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ลากให้สุดอ่า มันจะเป็นภาพเล็กนะครับ ลากไม่เป็นไรเออลากไม่ได้อันนี้ มันได้แค่นี้ เดี๋ยวนะ แล้วตรงนี้นะ เราสามารถเลื่อนนะ หมุนหมุนเมาส์นะหมุนเมาส์มันจะใหญ่เล็กได้นะครับตรงนี้ นะ เราหมุนเมาส์นะครับ เดี๋ยวลากขึ้นมาก่อนครับ ให้มันใหญ่สุดนะเห็นไหม ใหญ่สุดนะครับ ใหญ่สุดโอเคนะลองหมุนเมาส์นะ หมุนเมาส์ให้เต็มจอเนี้ยอ่าเราก็จะได้ภาพใหญ่นะครับ อ่าให้หมุนอยู่อย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนะ shrink to fit ปึ๊บ shrink to fit ก็หมายถึงพอดีนะครับ ลองคลิกดูครับปึ๊บเหลือง ปึ๊บอ่าต้องเหลืองทั้งคู่นะครับ นะเหลืองทั้งคู่นะครับ อ่าจะได้ภาพเต็มเลยนะครับอันนี้โอเคนะครับ อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับเอ่อ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่าทีนี้เราลองมาฟังเสียงดูนะครับ เอ่ออ่านี่ก็เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมมันจะมีภาพอ่าภาพเล็กอีกครับโอ้ภาพเล็กทำไงครับ เราก็เข้าเมาส์ก็มาชี้ตรงนี้แล้วคลิกครับ คลิกครับ อ่าคลิก คลิกข้างนอกคลิกข้างใน ทำการขยายภาพนะครับ นะ คลิก ให้มันมีไอ้กลมๆอย่างเงี้ยให้เต็มอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอาเมาส์ไปไว้แล้วก็ให้เป็นลูกศรสองทางแล้วก็คลิกแช่ไว้นะ แล้วก็ลากไปนะครับลากให้มันมีเส้นสีเหลืองอ่ามีเส้นสีเหลืองแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ อ่าลากออกมาครับ แตะเป็นสีเหลืองโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ลากไปข้างๆครับโอเคมันใหญ่ไปไหมครับมันเกินจริงนะครับแล้วก็แค่นี้พอ อ่าแล้วก็คลิกมาแค่นี้พอนะครับโอเค นะ อันนี้ก็หน้าตาโอเคครับ เสร็จแล้วไอ้ภาพด้านหลังนี่เราสามารถใส่สีได้นะครับโดยคลิกไปตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ใส่สีพื้นหลังนะครับ background color นะครับคลิกครับ เสร็จแล้วผมจะเอาสีเทานะครับปุ๊บเห็นไหมฮะกลายเป็นสีเทาแล้วนะครับจากนั้นก็คลิกโอเคครับ ปุ๊บ เป็นนั้นเรียบร้อย อลองดูนะ เห็นไหม แล้วข้างหลังก็เป็นพื้นสีเทานะครับโอเคแล้วนะครับ เห็นไหมอ่าตรงนี้มันไม่เต็มนะเราก็ต้องเลื่อนให้เต็มก่อนครับ นะเต็มแล้วครับ เต็มแล้วโอเค เออ อ๋อมันลากเข้ามาอ๋อให้มันอยู่ตรงกลางแล้วคลิกแช่ไว้นะครับแล้วลากเข้ามาอยู่ตรงกลางนะครับ มันเคลื่อนนะเมื่อกี้มันเคลื่อนเราก็ลากเข้ามาโอเคนะครับเหลืองหมดทุกด้านใช้ได้ เดี๋ยวลองลากมาที่ภาพดูครับ ปึ๊บเห็นไหม โอเคไหมครับ โอเคนะโอเคใส่เรียบร้อยแล้วครับอ่าสวยงามมากเลยครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เอ่อทีนี้เอ่อจะลองใส่เสียงเพิ่มมาอีกเสียงนะครับ เดี๋ยวลองลองตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เอ่อเดี๋ยวเอาเอาทีเดียวเลยอ่ะใส่เสียงเพิ่มอีกนะครับ เราใส่เสียงเพิ่มอีกเราก็มาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ให้ให้ให้มาชี้ตรงนี้ให้เป็นลูกศรชี้สองด้านนะครับคลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เอ่อเพื่อจะใส่ เพื่อจะใส่เอ่อเสียงอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะคลิกตรงนี้นะครับ ลากมาครับอ่าคลิก จะใส่เสียงลงมาอีกอันหนึ่งครับ คลิกขวาครับ add to timeline นะครับปึ๊บเห็นไหมครับมันจะมาตรงนี้แล้วครับ คลิกอันนี้แช่ไว้แล้วลากให้สุด จากนั้นก็คลิกตรงนี้แช่ไว้แล้วลากให้สุดโอเคครับ ทีนี้เสียงมันไม่ถึงนะครับทำไงครับ ลากก็ไม่ได้นะครับ อ่าเกิดปัญหาแล้วนะครับ อ่า หมายความว่าตรงนี้ไม่มีเสียง เราก็เอ่อ ต้องหาเสียงมาต่อเอาเสียงมาต่อตรงนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ก็ตัดตรงนี้ให้พอดี อ๋อก็แล้วแต่จะทำกันนะครับอ่าอย่างนั้นผมขอลดลงดูครับ คลิกอันนี้ออกก่อนนะแล้วก็ลด อืม เสียงมันไม่พอนะครับ เดี๋ยวนะ เอาเสียงใส่มาอีกอันได้ไหมครับคลิกลากมาวางนี้ครับ ปุ๊บอ่าเห็นไหมแล้วก็มาต่อทำเสียงสองอันเลยนะครับ จริงๆแล้วเอาอีกเพลงนึงก็ได้ครับ แต่ผมก็คิดอ่าเพื่อประหยัดเวลานะครับเห็นไหมมาต่อ ก็ได้นะครับจากนั้นเราก็เอาเมาส์มาวางไว้ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลูกศรเสร็จแล้วสองแฉกครับแล้วก็เลื่อนเข้ามาครับ เป๊ะเป็นเส้นเหลืองเห็นไหมครับแสดงว่าเท่ากันโอเคนะครับสามารถ render ผ่านแล้วนะครับ เอาละทีนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาลองดูฟังเสียงดูนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนมาตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเลื่อนอันนี้ให้ยาวนิดนึง อ่าครับ ลองฟังฟังเสียงดูก่อนครับ โอ้เป็นไงครับ เสียงดังมากเลยครับ นะ เอานี้ก่อนนะ แล้วก็ นะ เสียงมันกบกบเสียงพูดนะครับ เสียงมันกบเสียงพูดนะครับผมก็จะต้อง อ่าคลิกก่อนครับอ่าแล้วก็ลดเสียงนะครับลดเสียงที่จะมาคอเคลียร์นะครับนี่คลิกขวา เสร็จแล้วก็คลิก edit audio นะครับปึ๊บเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียว สีเขียวนี้ก็คือของอันบนนะครับอ่าแล้วก็ลดเสียงครับ ลดเสียงนี้นะครับหรือเราจะลดตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเราจะคลิกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อ จะดูนะครับหน้าต่างของไอ้หน้าต่างสองอันเนี่ยคลิกครับ เห็นไหมครับ เราสามารถลดขนาดหรือเพิ่มขนาดได้นะครับ เพิ่มขนาดเลยครับให้มันใหญ่ โอเคนะครับจากนั้นเราก็มาเรื่องเสียงนะครับ นะ volume down volume up นะครับ นะ นี่ผมจะคลิกกลับไปนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมกลับมาอีกที อันนี้มัน volume down volume up นะครับเอ่อเดี๋ยวคลิกแท็บนี้ครับลากขึ้นไป เสร็จแล้วคลิกเอ่อตรงนี้ฮะ enable noise removal แปลว่าเสียงรบกวนนะครับเอาเสียงรบกวนออกนะครับถ้ามีเสียงรบกวนเราคลิกตรงนี้นะครับ ทำได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราคลิกกลับไปครับคลิกที่เส้นใหญ่เนี่ย คลิกครับปุ๊บจะกลับเข้าไปที่แล้วนะครับ หลังจากคลิกเข้าไปแล้วก็โอเคฮะเราก็กด volume down ได้นะอันนี้ ลองกดดูครับ นะค่อยๆลดลงมา volume up ก็ขึ้นไปครับ อันนี้เราก็คลิก ส่วนอันนี้เราจะเพิ่มอะไรก็เราก็คลิกอันนี้นะครับปึ๊บเห็นไหมมันก็จะสามารถลดได้นะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้ยังไม่ได้อ่าเอาเสียงรบกวนออกนะครับอันนี้การนี้มันแยกกันนะครับอันนี้เราเสียงรบกวนออกแล้วนะครับลองคลิกดูครับเห็นไหมอันนี้เอาเสียงรบกวนออกนะครับลองคลิกอันนี้ครับ ปึ๊บ ยังไม่ได้เอาเสียงรบกวนออกนะครับถ้ามันมีเสียงรบกวนก็คลิกเลยนะครับ เท่านี้เองครับก็เสร็จแล้ว ครับ แต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าไม่มีเสียงรบกวนนะครับก็ให้คลิกขวาตรงนี้นะครับคลิกขวาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่ recording device นะครับอ่าผมมีสอนไอ้เรื่องไมค์มีเสียงตื่นนะครับ อ่าง่ายๆครับคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับอ่าพิมพ์คำว่าทรงชัยประภารังสีนะครับ อ่าพิมพ์คำว่าทรงชัยประภารังสีอย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ เดี๋ยวนะฮะ พิมพ์อย่างนี้ฮะ เราสามารถพิมพ์คำนี้นะครับอ่าเนี้ยทรงชัยประภารังสีอย่างนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วมันก็จะมีที่ผมสอนไว้นะครับ อ่าที่ผมสอนไว้นะครับมันจะอยู่ในนี้นะครับ อ่าคุณก็คลิกอันใดอันหนึ่งขึ้นมานะครับ อ่าคลิกเสร็จนะฮะมันก็เสร็จแล้วคุณก็อ่า อ่าคลิกตรงวิดีโอนี้ครับ คลิกครับ ปุ๊บ คลิกตรงวิดีโอคลิกครับ อ่าเสร็จแล้วก็มันจะมีไมค์เสียงตื่นรบกวนนะครับ มันจะมีไมค์เสียงตื่นรบกวนนะผมก็จะสอนอ่ามี Camtasia อะไรต่างๆนะครับ ก็มาติดตามมาได้เลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วก็โหลดเพิ่มเติมนะครับมันยังไม่เจอ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ครับไมค์เป็นเสียงตื่นรบกวนนะครับ อ่าแล้วอยากจะแนะนำเรื่องอ่า ไวรัสนะฮะ เรื่องไวรัสลงเครื่องนะครับ มีทางแก้นะครับไม่ใช่ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมไอ้กำจัดไวรัสนะครับ เพราะผมใช้มาแล้วไอ้ที่ มันเวลาล้างไวรัสทีนึงมันทำให้โปรแกรมเสียเลยนะครับ แต่ใช้วิธีนี้มันจะไม่เสียนะครับเดี๋ยวนี่ฮะคอมโดนไวรัสแก้ง่ายๆตอนสองครับ มีทั้งตอนสองตอนหนึ่งครับมาดูได้เลยครับ แล้วมันจะอ่ามันมี มันจะดีกว่าไวรัสอีกครับแก้ไวรัสอีกนะลองเข้ามาชมดู อ่าเสร็จแล้ว เรื่องเสียงรบกวนเสร็จแล้วนะครับอ่าทีนี้เสียงเราก็สามารถปรับได้นะครับทีละช่องนะ อย่างที่ผมบอกนี่ครับแล้วนี้ก็ลองฟังดูนะครับ ว่าเสียงมันโอเคยังครับ อ่าอันนี้อันนี้ด้วยนะอันนี้ยังไม่ได้ปรับนะมันเป็นเสียงคลอนะครับ ก็คลิกเข้าไปครับปึ๊บเห็นไหมแล้วก็ enable noise removal เอาไม่เอาเสียงรบกวนนะครับ แต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่ต้องคลิกนะครับถ้ามีมีเสียงรบกวนถึงจะใช้นะครับจากนั้นก็ อ่าตรงนี้เราก็เลื่อนลงอ่าให้เป็นสองแฉกเราเลื่อนลงมาครับ โอเคครับให้มันเท่าๆกัน หรือไม่จะคลิก volume down ก็ได้ครับอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ลองฟังดูครับ ยังดังไปนะครับผมลดหน่อย อันนี้ไว้ก่อน เห็นไหม
ที่อีเมลของเรา โดยการ
อ่าอย่างเงี้ยว่าโอเคครับ
อีเมล
มันก็เบาไปหน่อยครับเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนขึ้นไปหน่อยครับ กดกด step ก็ได้ครับ กด volume up หน่อยครับปุ๊บ อ๋อไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้ volume down ไปหน่อย อ่าโอเคอันนี้ก็มาคลิกอันนี้ครับคลิกสักทีหนึ่ง เสร็จแล้วมาคลิกตรงนี้ครับเลื่อนอ่าเสร็จแล้วก็ volume down นะครับ volume up ครับมันเบาไปหน่อย โอเคลองดู เสร็จแล้วลองดูครับ เลื่อนคลิกตรงนี้ก็ได้ครับแค่ล่างมา
ไปที่อีเมลนะครับ ส่งมา เพื่อยืนยันว่าเราเป็นตัวตนจริง
โอเค
แล้วไปที่อีเมลของเรา
โอเคเอาระดับนี้ก็ได้นะครับ
โดยการ
หรือจะเอาดาวสักแต้มนึงก็ได้ครับเออลองลองดูใหม่ครับ
อีเมล
อ๋อ คลิกอย่างนี้ก็ได้ครับอ่าคลิกอยู่ในตรงนี้ครับไม่ต้องไปไหน ให้มันอยู่ในอยู่ในช่วงที่เราจะฟังนะครับตรงนี้
โดยการ อีเมล
เริ่มต้นเขียวแดงสุดสิ้นสุดครับ ลองใหม่
โดยการ อีเมล
โอเคนะครับ เสียงระดับนี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้เราก็คลิกคลิกเข้าไปทีนะครับคลิกที่สีเขียวครับเสร็จแล้วเราก็ ดาวครับ คลิกบนดาว ปุ๊บ ปุ๊บหน่อยเอ้าปุ๊บ มันไปปุ๊บผิดที่นะครับ เดี๋ยวนะ เราเดี๋ยวเพิ่งคลิกตรงนี้เข้ามาก่อนครับแล้วก็ลากไปครับ เสร็จแล้วก็ undo เลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ undo ครับกลับมาที่เดิม แล้วเราทำอะไรผิดเราก็กลับมาที่เดิมนะครับ จากนั้นก็คลิกอันนี้นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็ volume down นะครับปุ๊บ ปุ๊บโอเคเท่ากันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถ render ได้แล้วนะครับ เช็คดูก่อนครับคลิก คลิกสักทีนะครับโอเคเท่ากันแล้ว render ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เต็มจอแล้วนะครับถ้าตรงนี้ไม่เต็มเราไม่ลากเต็มมันก็จะภาพออกมาไม่เต็มนะครับ มันจะเล็กเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกอันนี้ก็ครบหมดแล้วนะครับ ตัดต่อแทรก นะครับ เอ่อจากนั้นเราก็ คลิกตรงนี้ครับปึ๊บ แล้วก็คลิก produce and share นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกอ่า เราเลือกเป็นดังอันนี้นะครับ เอช ดี เลยครับ เอา เอช ดี เลยนะครับ ก็ได้นะครับ ปุ๊บ นะ พันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ คลิก next ครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อว่า เอาตั้งชื่อว่า cut ก็แล้วกันนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงนี้ครับ ต้องรอมัน rendering พักหนึ่งนะครับ เอาแล้วครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นอันนี้ปิดไปก่อนครับ
สวัสดีครับวันนี้จะ
จากนั้นคลิก finish ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอา ไฟล์วิดีโอนะครับ ที่ Camtasia Studio นะครับ เดี๋ยวคลิกที่ Document นะครับ แล้วก็คลิก Camtasia Studio แล้วก็ cut ครับที่ตั้งชื่อไว้ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเพื่อดูนะครับ เห็นไหมครับ
สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการ ดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์
เห็นไหมครับ
นะครับ ก่อนอื่นต้องมีอีเมลก่อนถึงสามารถดาวน์โหลดได้
เห็นไหมเสียง เห็นไหมครับ มีเสียงคอเคลียก็โอเคนะครับ
แล้วก็เข้ามา ที่
มาดูตรงภาพนะครับว่ามันจะใหญ่ไหม โอ้ ภาพเป็นไงครับ อันนี้ตัดต่อไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวนะลองคลิปภาพใหญ่ดู ภาพนี้ตัดต่อไม่ตรงนะครับ เบี้ยวไปหน่อย ลองดูนะครับ เลื่อนดู นะภาพมาแล้ว อันนี้ตัดเบี้ยวไปหน่อยนะครับ ต้องไว้กึ่งกลางหน่อย อันนี้ ตัดผิดไปหน่อย
แล้วก็
เห็นไหมครับ เสียงโอเคนะครับ เอ่อ ก็ติดตามบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ